สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ไม่ต้องใช้น้ำมันหอยนะครับ ไม่ต้องใช้ซีอิ๊วขาว มันคือเมนูอะไร เพราะว่าทั้งน้ำมันหอยและซีอิ๊วขาวเราหมด <laughs> นั่นคือสิ่งที่เรามีคือในถุงทางซ้ายนั่นคือพริกแกงครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็กระเทียมสัก 3 เม็ดใหญ่นะครับ พอดีเราก็เอาวัตถุดิบที่เรามีนะครับ เราไม่มีหมูแต่เรามีซี่โครงหมูนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มีฟักทองอยู่หน่อยนึงนะครับ และถั่วฝักยาว เราก็จะมาทำผัดพริกแกงหมูถั่วฝักยาวกันใส่ฟักทองด้วย เริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนี่ครับ ใบมะกรูด เราก็เอามาหั่น ต่อไปก็กระเทียม ต่อไปก็นี่ครับ ฟักทอง หั่นเรียบร้อยแล้ว ใบมะกรูดหั่นเป็นฝอยๆ กระเทียมนะครับ สับๆ แล้วก็ฟักทองนะครับ หั่นเป็นก้อนๆนะครับ ซี่โครงหมูของเรา และนี่ถั่วฝักยาวของเรานะครับ ก็ต้องมาต้มลวกน้ำมันก่อนนะครับ ให้มันสุกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ลวกไปได้ 5-6 นาทีผ่านไป นี่ครับ เราก็มาน็อกน้ำนะครับ ทีนี้ก็นี่ครับ มาทอดหมูกันก่อน เพราะหมูมันสุกยาก อ้อ ลืมอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ ลืมลวกฟักทองไปพร้อมๆกับถั่วฝักยาว เพราะฉะนั้นทำอีกรอบ ทำอีกรอบครับ ต้มฟักทองก่อน เพราะฟักทองก็สุกยากนะครับ อย่างที่บอกอะไรสุกยากทำให้มันสุกก่อนนะครับ รอต่อไป อีก 5-6 นาทีนะครับ ไฟเตาไฟฟ้าก็ไฟเบอร์ 7 นะครับ 7 เต็ม 10 เอาเบอร์ 7 เรียบร้อยครับ เลยเวลาไปหน่อยตั้ง 8 นาที ไม่รู้จะเละหรือเปล่านะครับ โอเค เกือบจะเละแล้วเพื่อนๆ งั้นเราก็ไม่ต้องไปน็อกน้ำหรอก เราเทใส่จานไว้ก็พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเจียวหมูด้วยกระเทียมกันก่อนนะครับ กระเทียมที่เราสับไว้ ลงไปเลยครับ ซี่โครงหมู พลิกกลับด้านแล้วก็ปิดฝาไว้สัก 2 นาที แล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟประมาณเบอร์ 6 นะครับ 6/10 ได้ 2 นาทีแล้ว ต่อไปอีกสัก2 นาที โอ้เกิน 2-3 นาทีแล้วครับ ละพอแล้ว มาแล้วครับพระเอกของเราพริกแกงนั่นเอง ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็นี่พริกแกง ก้อนใหญ่จัดไปเลย ผัดพริกแกง น้ำขนาดนี้ น่าจะดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันก็ระเหย ขอสัก2 นาทีให้หมูมันหอมๆ ตอนนี้ก็2 นาทีแล้วมาเปิดฝา โอ้โห ใส่ผักได้แล้ว จัดไปเลย ผักเราก็ดูนุ่มนิ่มมาก นี่ครับ ถั่วฝักยาวและ ฟักทอง คลุกเคล้ากันไป นี่ครับผัดให้ซอสมันซึมเข้าไปใน ผักด้วย น้ำอีกไหมน้ำอีกไหม น้ำอีกก็น่าจะดีนะ แต่ขอชิมก่อน ชิมกับฟักทองดีกว่านะ ขอชิมก่อน น้ำอีกหน่อย อีกสัก2 นาที เติมนี่ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาหน่อย ชอบเค็มก็ใส่ไปเยอะๆชอบหวานก็ใส่กันไปเยอะๆ ชิม ที่ปิดนี่ก็คือเพื่อให้มัน ซึมซับ อมกับซอสเข้าไป หวานขึ้นมาหน่อย เอาอีก ประมาณนี้นะครับ น้ำปลาหน่อย เป็นคนไม่ค่อยกินน้ำปลาเยอะเท่าไหร่ คลุกเคล้า คลุกนี้นะครับ เราใช้ ทัพพีเดียวไม่เป็น เราใช้ตะหลิวเดียวไม่เป็น เราใช้สองตะหลิวนี่แหละ มันไม่หกดี ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ เอาที่ถนัด เอาที่กินแล้วมันอร่อย ชิมอีกทีนึง ได้แล้ว กำลังดี คือว่าให้มันมีรสชาติบ้าง จริงก็ปรุงได้อีกนะ เกลืออาจจะ ให้ความรู้สึกดีกว่าน้ำปลา คือเวลาเนี้ย เรากินกับข้าวซื้อ กันซะจนแบบว่า ลิ้นของเราเนี่ย มันเรียนรู้ความเค็มไปมากแล้ว พอเรามาทำเองเนี่ยแล้วถ้าใส่ไม่เค็มเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันจืด เพราะลิ้นเราถูกฝึกให้รับความเค็มมาตลอดจากการซื้อกับข้าว ตอนนี้คนเมืองเนี่ยกินข้าวรสจัดมากบอกได้เลย นี่ครับปรุงเองเนี่ยนะครับ สุขภาพดี จริงๆแล้วยิ่งจืดยิ่งดี เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลแบบนี้บ้าง เพราะว่ามันจะได้ทั่วถึง น้ำตาลปี๊บเดี๋ยวมันเป็นก้อน ก็ไม่ต้องปรุงแล้วล่ะ โอเคแล้ว เอ้ย ไม่ต้องชิมแล้ว โอเคแล้ว ขืนคนไปมากกว่านี้เห็นไหมครับ ฟักทองผมจะเละซะก่อน เอาล่ะ พอปิดเตาได้ อร่อยครับเพื่อนๆ ด้วยพริกแกงมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำตามได้เลย เยี่ยมครับ ทำตามได้เลยครับ อร่อยมาก ขอบอก